อีตู
อืมเอา
เสียไปนี่ก็มันธรรมดาบ่เอา
นั่น นั่น
กินหลายเอา
นั่น
อืม เอาก็แม่อยากกินเนาะ
มันเจอเสียไปมันธรรมดาบ่อุตส่าห์แนมเบิ่งเห็นท้องมันใหญ่ๆนะ
อันนี้โตโตบอก
ก็เลย
อันนั้น
เบิ่ง
อันนั้น
พ่ออิ่มแล้ว
มันเสียบ
ฮะ
เรียก
ยัง
ปืน ถ้ามันเสียบ
เออนั่นล่ะเออ
เสียบ กว้างไปนี้ ว่าตรงนี้
เอาตัดนั้นไง
มันอยู่จอนเดียวได้ว่ากัน
ตัดนะ
แม่แม่แม่อย่าปรากฏอย่างนั้นไม่เอาเอา เอาเอา
ก็แม่อยากกินเนาะหนูก็เลยเอาให้
เอาอืม
มันไปไหนต้น
เอา
ใจสวยหรือว่าอยากดอก
เว้ย ก็ยังอยากกินเลย
นั่นน่ะสิ มึง
พ่อไม่กินแล้วเหรอ
เออกินดิ
ไม่อิ่มเหรอพ่อไม่กินไหม
เออเออเดี๋ยวไอ้เป็ดนี่ก็พ่อกิน อืม อืม
ไปหาให้กินก็บอกเอาเบิ่งพ่อ
อืม
บอกกิน
อืม
ถ้าว่าแล้วป้อนให้กิน
อืม
เน่าแล้ว
ก็ตำบ้านไง
อืม
เออประสานช่วย
อืม แอบไป
<laughs> เอา เบิ่งดู เบิ่งดู เฮ้ย
อืม
นี่คืออะไร
จ้องเถอะ
หนังไก่
อ่าอืม
เอา เอาหนัง
อยากกินลูกอมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไก่อ่ะ
ไม่กินพรุ่งนี้
ได้
หนังไก่
น้าไก่ไม่ค่อย น้าไก่กิน
หนังไก่
ก็จะกิน
ไม่ได้นะเดี๋ยวมันร้องอืด
สีแต่หงหลาย จะว่าผม ถวยคนใหม่ แน่นอนก็ลืม
นี่บอกของหนัง
มันเอาของของในมันเอาของนอกคุณ
แต่ไม่พูดคำหยาบแต่เย็บคำ
กระจะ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 อยู่อย่างแรกของมันเลยมันไม่บอก
กระจะกระจะ
น้ำแข็งหน่อย
พอพอตัวคืนไม่ต้องกินแล้วจบน้ำแข็ง ไม่มี
นั่นหนูเห็นหนูก็บอกอันนี้บอกให้
อย่าเป็นเกย์
อืม
อย่าเป็นเกย์ได้ไหม
อืม
ฮะ
แม่บักขามที่หนูซื้อมาบอก
อืม
มะขามโคราช
โอ้ โอ้
มียัง
อืม
อร่อยไหมล่ะ
ฮะ
เอามาหนังไก่
เอาอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่พี่ลืมเอาใส่อันนี้
อืม อ๋อ
เขาก็ขนม
ก็จำมัน
กินข้าวกับขี้
อืมหนังไก่
ไม่เอา เพราะไม่พูด
อ่ะ
หลายขั้น
เดี๋ยวกระโดดอ่ะ ได้ไหม
ไม่
วันนี้ใส่พัน
เดี๋ยวไฟดับ
ฮะกระโดดเป็นอะไร
พรุ่งนี้ปรืนนี้ไฟดับอ่า
ฮะวันไหน วันไหนเขาซ่อมอะไร
เขาต้องเตาไฟ
เขาซ่อมทำไมอ่ะ
ถูกดีที่นุ่งเขาก็เจ้า นั่นเหรอ
อืม
ถูกดีที่นุ่งเขาก็เจ้า
อืม เพื่อโม เด็ก
นางกระต่ายอ่ะ
เด็กควมเลยแบบบดมือจะหัก
อืม ไปเขาก็เดึกอย่างเนี้ย เฮ็ดงานอยู่ที่สามอ่ะ
ขอวันเสาร์ไหมขอวันเสาร์อ่ะมีไหม
อืม อืมอืม
ขอวันขี้มีไหม ขอวันเสาร์อาทิตย์มีไหมขอเสาร์อาทิตย์น่ะมีไหม มีไหม
ห้ามพูดนะคำหยาบ
ข่าวอ่ะเสาร์อาทิตย์มีไหม
หนี
ข่าวอยู่ไหน อยู่ไหน
เดี๋ยวว่าอยู่ในทีวีนะ
พี่เตะทีวีพังซะ
อืม อืมอืม เอา เอาไหม เอาไหม เอา
เอา เอาเชื่อใส่อีกไหม เอาอีกไหม
เอาก็เพชรเอาอยู่ไหม
เอาอีกครับเอาตำจิ้มอีก
น่ะน่ะ
ไม่สักเดียวเลย
เรียกขี้แตกอ่ะใช่ไหม ขี้ใส่ผ้าได้ไหม
ไม่ได้พ่อ
ได้
มันโตแล้วห้ามเลย
ได้
อืมปึ๊บ
โกหก
เราจนได้
พ่อแหละโกหกข้อ
เอา ผ่าจากนี้
ได้นะ ได้คนจักถึงขันจักเหมือนจักบอก
ออกยัง อืม
อืม
อืม โอ้ยอ๋อ
นี่ลอง
ไม่รู้เหรอ
หนังไก่กับเข้มไป
ใส่ไหม
อืม
ยา
ไม่ อิหยังวะ
อิหยัง
มันคือได้กินข้าววะ
อย่าเข้าอยู่แล้ว
บ่แล้วเออ ยาวเว้ย
จนใจพ่อไอ้
มันบ่ได้กินข้าวบ่
ก็เลยเถอะมัน
ที่กลัวท้องอืด
เหรอ
ใช่
มันอืดหรือยังท้องอ่ะ
เบ็บกลัวท้องตาย
มันเริ่มอืดหรือยัง
เหลือ
อืม
ของพ่ออืดแล้วแค่ท้องพ่ออืดแล้ว
อืมเปิดของมันมันอย่างนี้
อืม ยาวเว้ย
เสียงพ่อไหนเสียงพ่อ อยู่ไหน
อืม
เสียงพ่อไหน
อืม
อยู่ไหน เสียงพ่ออยู่ไหน
ไว้สองห่อ
อะไร
เสียงพ่อ
เขา สองกระปี้
อืมเหรอ
อืมตอนมันกิน
ตอนสองก็บอก ไว้สองห่อ สอง
เป๊ปซี่ให้กินไหม
สาม
เป๊ปซี่
ลาวิ
แป๊บปุ๊
ตอนจับ
ยังก็ตายอ่ะ
ตอนแรกรถโลกเขา
อืม
ว่ามันขี่มามันมั่ง
เออไม่ขี้ไม่ขี้ ไม่ขี้สังเกตเอา อ่ะ